สวัสดีค่ะนักเรียนสวัสดีครูปลายทางเรียนปลายทางทุกคนนะคะวันนี้พบครูสาวนีโชคสุชาติในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะเป็นเรื่องแผนที่ประเทศไทยครั้งที่สองนะคะ ครั้งที่หนึ่งเราเรียนไปแล้วสัปดาห์นี้เป็นครั้งที่สองในเรื่องของแผนที่ประเทศไทยนะคะเด็กๆก็ได้เห็นแผนที่ประเทศไทยนะคะนักเรียนทราบไหมคะว่าประเทศไทยของเราแบ่งภูมิภาคออกเป็นกี่ภาค ใครทราบบ้างคะ อ่าอ่านักเรียนดูตามแผนที่ก็ได้ลูก ดูสิลูกแบ่งเป็นกี่ภาค อ่าดูจากแผนที่
เหนือ อีสาน ตะวันออก ตะวันตก กลาง ใต้
กี่ภาคคะ อ่า กี่ภาคลูกดูจากสีที่ มีในแผนที่คิดว่ากี่ภาคลูก ใครตอบว่าห้าภาค ใครบอกว่าหกภาคอ่าเพราะว่าเขาทำสีให้เห็นชัดเจนสีฟ้านี่ภาคอะไรคะสีฟ้า ภาคเหนือนะคะภาคเหนือทั้งหมดสีฟ้านะคะสีน้ำตาลลูกน้ำตาลทั้งหมด อ่าภาคอีสานหรือเรียกว่าภาค ตะวันออกเฉียงเหนือ สีม่วงม่วงชมพูชมพูปนกันด้วย อ่าภาคกลางถ้าออกสีม่วงคือภาคกลางตอนบนสีชมพูด้านล่างคือภาคกลางตอน ตอนล่างนะคะอ่าตอนบนกับตอนล่างนะคะ สีส้มทั้งหมดเลยคือภาค ภาคตะวันตกนะคะสีเขียวนี่แหละค่ะลูก ภาคตะวันออกสีเขียวข้างล่างคือภาค ภาคใต้ จังหวัดประจวบของเรา เอ๊ะประจวบอยู่ตรงไหน อ่าพี่วัดมานี่ลูกจังหวัดประจวบอ่าประจวบนะคะ ประจวบตรงไหนลูก จังหวัดประจวบหัวหินละคะหัวหิน จะบอกจะบอกจะบอกอ่าอยู่ตรงนี้เก่งมากปรบมือให้เพื่อนด้วยลูกนะคะจังหวัดประจวบ ประจวบอยู่ภาค ตะวันตะวันตกนะคะหนูดู จำให้ได้ว่าเราอยู่ภาคไหนเวลาดูข่าวพยากรณ์อากาศแต่ละวันเราก็ต้อง เฝ้าระวังหรือเตรียมพร้อมนะคะตอนนี้อากาศเริ่มเปลี่ยนนะคะเพราะฉะนั้นการฟัง พยากรณ์อากาศในแต่ละวันนั้นมีประโยชน์อย่างมากกับตัวเราเองนะคะถ้าเขาบอกอากาศเปลี่ยนแปลงอากาศหนาวเย็นอากาศอุณหภูมิต่ำแสดงว่าเป็นไงลูกเริ่มหนาวแล้ววันนี้มีผู้ปกครองหลายคนมารับนักเรียนกลับบ้านเพราะ ไม่สบายเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงของอากาศเราต้องทำตัวเองให้พร้อมกับ ต้อนรับ นะคะอุณหภูมิทุกๆทุกๆฤดูกาลนั่นเองนะคะค่ะวันนี้ครูก็มี สไลด์นะคะมาฝากเรื่องของ อุทกภัยนะคะเรื่องของน้ำท่วมซึ่งเกี่ยวข้องกับประเทศไทยอย่างไรตอนนี้ถ้าใครไม่รู้ไม่ดูข่าวแสดงว่านักเรียน ไม่ติดตามสถานการณ์เลยนะคะขอสไลด์ด้วยค่ะ ค่ะ ภาพนี้นะคะ เรากำลัง เรากำลังศึกษาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอยู่นะคะ แล้วเรียนศึกษาแล้วพระนครศรีอยุธยานั้นมีแม่น้ำ สายใหญ่ๆอยู่กี่สายคะ กี่สายลูกสามสายนะคะสามสายคุณครูเพิ่งให้ทำแบบฝึกหัดวิชาประวัติศาสตร์มีแม่น้ำอะไรบ้างคะ อ่าแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำ ป่าสักแม่น้ำลพบุรีนะคะ เวลาเกิดปัญหาอุทกภัยอยุธยามีอยู่ทั้งหมดสิบหกอำเภอ ในปีนี้นะคะประสบปัญหาอย่างรุนแรงเหลือเกินนะคะทำให้ น้ำท่วมทั้งสิบหกอำเภอ เราโชคดีที่เราอยู่หัวหินนะคะเราอยู่จังหวัดประจวบในปีนี้ ยังไม่มีผลอะไรเกี่ยวกับน้ำท่วมโชคดีที่อยู่ใกล้ทะเลพื้นที่ทะเลนั้นต่ำกว่าพื้นดินมากเวลาฝนตกน้ำก็ไหลลงสู่ทะเลนะคะแต่พื้นที่ของ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานั้นเป็นที่รุ่มเป็นที่ราบลุ่มนะคะที่ราบลุ่มเป็นไงลูก พื้นที่ต่ำ แล้วก็มีแม่น้ำ สายใหญ่ๆล้อมรอบ ถ้าแม่น้ำทั้งสามสาย อ๋อน้ำล้นนะคะทุกสายเลยโดยเฉพาะแม่น้ำเจ้าพระยา นะคะปีนี้ น้ำมามากเหลือเกินนะคะเราก็เห็นใจ ประชาชนนะคะพี่น้องที่เดือดร้อนนะคะ เห็นใจรัฐบาลเห็นใจทุกหน่วยงานแล้วก็เห็นใจกับ คนที่ ไม่มีที่อยู่ไม่มีที่กินนะคะเดือดร้อนอย่างมากวัดวาอารามต่างๆที่ถูกน้ำท่วมนักเรียนคิดดูลูก นะคะ น้ำก็เข้าไปกัดเซาะอะไรคะ โบราณสถานโบราณวัตถุต่างๆนะคะทำให้เสียหายต้องทำการบูรณะซ่อมแซมตอนนี้น้ำเริ่มแห้งแล้วแต่ยังไม่ทุกพื้นที่พอน้ำลดแล้วก็ทำไงลูกถ้าติดตามข่าวจะมีการทำความสะอาดใช่ไหมคะแทบจะเรียกว่าล้างขัดล้าง ทาสีใหม่ นะคะโบกปูนซีเมนต์กันใหม่ซ่อมแซมกันใหม่ ต้องใช้งบประมาณมหาศาลเลยนะคะในปีนี้ นะคะทีนี้มาดูบ้านเรือนประชาชนบ้าง นะคะ
ไม่ลด
ภาพอย่างนี้เราเห็นกันทุกวันทุกคืนถ้าติดตามดูข่าว หลายคนต้องปีนไปอยู่บนหลังคา นะคะบางคนบอกว่าหนีจากชั้นที่หนึ่งมาอยู่ชั้นที่สองก็แล้ว
น้ำยังตามไป
น้ำก็ตามขึ้นมาอีกนะคะจนอยู่ไม่ได้เวลาทางการประกาศ ให้อพยพเราก็ต้องเชื่อฟังนะคะแต่หลายคนบอกว่าถ้าออกไปแล้ว
บ้าน
ใช่นักเรียนคิดดูนะคะหลายคนที่ ทำไมคะกระหน่ำซ้ำเติม คนยากจนอยู่แล้วขโมยบางบ้านแบบว่าขโมยหมดเลยในบ้านของใช้เฟอร์นิเจอร์ต่างๆ โต๊ะเก้าอี้ยังขโมยลูกชาวบ้านข้างเคียงก็คิดว่าเจ้าของบ้านส่วนมากมาขโมยกลางคืน คิดว่าเจ้าของบ้านมาขนของที่ไหนได้เป็นใครคะ ขโมยมาลักทรัพย์นะคะตรงนี้คือการขาด วินัยนะคะหลายคนที่ ยังขาดวินัย ในตนเองนะคะ พวกมิจฉาชีพนะคะ นี่คือสภาพบ้านเรือนที่ เสียหายนะคะแล้วนักเรียนคิดดูว่าท่วมเป็นเดือนน้ำเน่าเสีย นะคะผู้คนก็เป็นโรค โรคติดต่อนะคะหรืออาจจะมีปัญหาเรื่องของ สัตว์มีพิษอีกใช่ไหมคะ ไม่เว้นแต่ ปูชนียวัตถุ พระพุทธรูปนะคะที่ต้องอยู่ แบบมีน้ำล้อมรอบ นะคะ ภาพอย่างนี้ นะคะเออ ตั้งแต่เกิดมาคุณครูก็เพิ่งเคยเห็นในปีนี้นะคะตอนนี้อายุห้าสิบแล้วนะคะ ก็ได้เห็นภาพซึ่งไม่อยากเห็น นักเรียนคิดดูนะคะ รถยนต์ยังใหม่อยู่เลยลูก
เดี๋ยวยังไม่ได้ใช้เลย
ยังไม่ได้ใช้งานเลย นะคะนิคมอุตสาหกรรมต่างๆทั้งในเขตของพระนครศรีอยุธยาปทุมธานี นะคะและอีกหลายๆจังหวัด
นครสวรรค์
กำลังประสบปัญหา เมื่อเกิดปัญหาอุทกภัยผลตามมาอะไรอีกครั้งเรียน คนตกงาน นะคะ ใครจะซื้อรถลูก ไม่มีใครกล้าซื้อรถมือสองแล้วเพราะกลัวนะคะกลัวอะไรคะ เออกลัวรถน้ำท่วมมาขาย อันนี้ก็ว่ากันไปนะคะบางคันนักเรียนดูลูก เป็นไงคะมิดเลยนี่คือสภาพของโรงงานอุตสาหกรรม แต่ยังมีอีกหลายบ้านที่หนีไม่ทันเมื่อเช้าครูดูข่าวบางช่องบอกว่า กำลังดื่มกาแฟลูกเขาชงกาแฟอยู่ยังไม่ทันได้ดื่ม น้ำมาแบบเร็วมากกาแฟไม่ทันหมดแก้วน้ำมาอีกหลายเซนเป็นสิบเซนเลยอะนะคะเรียกว่าน้ำรุนแรงเหลือเกินในปีนี้นะคะ อ่ะทีนี้มาดู กรุงเทพมหานครบ้าง นะคะ สภาพปัญหาส่วนหนึ่งเกิดจากอะไรเรียนทราบไหมลูก ขยะมูลฝอยไปอุดตันท่อระบายน้ำ อันนี้ขึ้นอยู่กับคนที่ไม่มีระเบียบวินัยทิ้งขยะ เรี่ยราด ขยะที่เราทิ้งบางคนนะคะเห็นตะแกรงเหล็กที่ ออยู่ข้างฟุตบาท มีถุงพลาสติกในมือทานขนมเสร็จแล้วก็ไปยัดใส่ไว้ใน ตะแกรงเหล็กแล้วเรียนคิดดูลูกแล้วน้ำมันจะเป็นไงระบายได้สะดวกได้ยังไงเพราะมีขยะ ขยะพวกนี้ย่อยสลายยาก ปัญหาของกรุงเทพมหานครส่วนใหญ่ พบขยะ จำนวนมาก นะคะตอนนี้รถที่ระบายขยะนั้นก็ระบายกันแทบไม่ทัน เพราะฉะนั้นนักเรียนคะเราต้องเริ่มจากตัวเราก่อน เริ่มที่ตัวเราแล้วก็เริ่มที่ ชุมชนของเราทำอย่างไรให้ประเทศไทยของเรานั้นน่าอยู่นะคะสะอาดปราศจากขยะมูลฝอยนะคะ แล้วก็มีส่วนหนึ่งนะคะ การสร้างบ้านเรือนขวางทางน้ำ ทำไมน้ำในกรุงเทพ ระบายได้ช้ากว่าต่างจังหวัด ส่วนหนึ่งก็เป็นพื้นอะไรเรียนทราบไหมลูก พื้นปูนซีเมนต์ใช่ไหมลูกถ้าต่างจังหวัดจะเป็นพื้นดินแล้วก็มีต้นไม้ที่ช่วยดูดซึมน้ำนี่เป็นตึกรามบ้านช่องปลูกกันอย่างแน่นขนาดบางที่ก็ถมคลองไปปลูกบ้านสร้างบ้าน นะคะน้ำก็เลยไม่มีทางไปนะคะ ดูสภาพนี้นะคะ หลายคนเห็นแล้วก็จะเกิดความเครียดแต่เราก็ต้องดูแล้วก็รับสภาพนะคะที่จะเกิดขึ้น รถจะเสียไหมนักเรียนรถเสียไหมคะเสียเพราะน้ำจะท่วมถึงอะไรคะ ห้องเครื่องรถด้วยนะคะ เจ้าของรถก็เป็นไงลูก ทั้งซ่อมรถบางคนต้องซ่อมบ้าน นะคะต้องซื้อของใช้ในบ้านใหม่ เมื่อเกิดปัญหาอุทกภัยนะคะเดือดร้อนกันไปทั่ว ประชาชนเหล่านี้ไปไหนคะ อพยพหนีน้ำ เพราะน้ำไม่ได้มาน้อยๆน้ำมาระดับ อก ระดับสองเมตรสองเมตรครึ่งสามเมตร ตัวนักเรียนนะเมตรกว่าๆใช่ไหมลูก หนึ่งเมตรเท่ากับกี่เซน หนึ่งร้อยเซนเขาบอกน้ำมาเมตรครึ่ง ก็มา หนึ่งร้อยห้าสิบเซนตัวนักเรียนสูงแค่หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ นะคะ อย่างพีรพัฒน์ในซูมเนี่ยสูงเท่าไหร่พีรพัฒน์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าน้ำมาหนึ่งร้อยห้าสิบก็มิดศีรษะของพีรพัฒน์แล้ว นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเขาให้อพยพเราก็ต้องหนีเอาชีวิตรอดก่อนนะคะ อันนี้สภาพสังคมของเราที่เกิดขึ้นณปัจจุบันนี้กับจังหวัดที่ประสบปัญหาอุทกภัยนั่นเองนะคะ อ่าแล้วก็เกิดปัญหาอะไรคะเรียนดูลูกขนตู้เย็นทีวี นะคะ เราก็ได้หน่วยงานราชการมาช่วยเหลือหลายหน่วยงานนะคะ อ่ามาเข้าเรื่องแผนที่ประเทศไทยนะคะ